ถึงแม้คนเราเน,นีน่ยต่างหมู่นักทนแเอาไปได้จนบ้างรวยบ้างแต่มันไม่ใช่เป็นโซวัดที่มีศูน์อะไรเลยความรักอยู่ที่ใจอยู่ที่การเดินข้ามไปได้วยกันนั่นไงจะรอเปิดใจดูนึกนำฟ้อนมาคือเอาอีกแล้วไปแล้วมันนี่น้องสางเปิดบ้านหรือต้องขับกันไม่ได้เยอะขอให้เป็นกำลังใจ นเสียงปอบเล้น้ำเส้นจบแลังใจเร็บน้องายน้องเบลเข้มีายอดียังดีดูได มีเพียงน้องรำสั่นไม่มีแห่งขอจ๋านี่น้องส่ง <Net -hertz> <segue> <est -spe> <trolls> เดี๋ยวไม่นี่เดี๋ยวอีกคืนนึงไงขอยอมจะนานพอดีก็จะเมื่อเราเดี๋ยววันนี้ล่ะ ไม่ได้เดือด้อคนเดียวไม่เปลียวเลยตัวราต้องับมาเอกูไมใช่ตัวเราเจ้าออ่างไรกยังทำตจะชูกเดี๋ยวเราจเป็นหวัคืนนี้จองทุกมที่สักคราก่อนวันมิว่า วนวอขอบคุณแม่ขอบคุณมากน้องมียด้วยนะครับบขอคุณมาดูด้วยนะกันนะครับขอบคุณแม่ตอนเช้าตกใจเลยเวลาเมาแล้วไปติดผิดไม่เลยมเมานะแต่เต้นแค่แต่เพลงแรกเลยน่ะคือถ้าถ้าทิเกเลิกนี่คนนี้คนเดียวที่จะไม่นอนนะต้องต่อจะขาดกูไม่รู้กูถ้ากูไม่ได้กูก็ไม่เลิก ก่นกอนวันมิวามิว่าเอาอันนี้เก็บไวไ้จุมิว่าอ่ะแหมมันจุกน่ารักนะ <c oughs> อย่าไปแซวเขา <c oughs> เดี๋ยวเขาออกจากบ้นไม่เป็นแอตเจอตัวตึงกันนะฮะเัาเนี้ยก่อนวันมิว่า